สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชิกกกอกนะคะ นาเดียบอกว่าป้าเอ งูเขียวอยู่ในห้องน้ำนะคะ บ้านสีชมพู โชคอีกแล้ว มีงูเขียวในห้องน้ำอยู่ที่โลกเด้ไหน
น่ะ
โอ้ มันไม่น้อยแล้วเค มันไม่เล็กแล้วนี่ มันไม่เล็กแล้ว
มันมากินกับแก
โอ้โชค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 เด้อโชค
เด้ดี
อ้าวป้าดาเห็นก่อนแล้วบ่นี่
อืมยังมีไปอยู่บ่
ฮึ
เรื่องยังเอาไป
มันกินอันนี้ค่ะมันได้รับไปงานมันอิ่มอยู่โอ้มันค่ากับแกอยู่ มันหัดกับแกอยู่มันจะละไปไหวงูเขียวนะคะมันเป็นเลข8นะคะท่านผู้ชมเลข8หรือว่าอะไรเนาะนี่
หัด
งูเขียวกินตุ๊กแกนะคะ
กินไม่ได้
มันก็จะเป็น8อะไรคะ89บ่
ไม่อยากหัดก็มันกินไม่ได้แกมันตัวใหญ่
หัดแล้วแต่ว่ามันก็เฝ้าอยู่มันก็ไปไม่ได้
อืม
มันไม่ยอมตีงไม่ยอมอะไรเลยเนาะ
อืมมันมีหนิงมีติงมีอะไรเลย
ตั้งแต่เจ้าเห็นกันแบบนี้เจ้าเห็นกันแบบนี้แหละ
โอ้แม่ เออนี่แม่เราแก้ครบมันแล้วมันเลยไปไม่ได้เลยบ่
เจ้าเลยมันอิบลาอยู่ฮะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเผื่อใด
มันไม่ได้เป็นเพื่อมันก็อยู่ในนี้ตั้งแต่พอเห็นก็จนว่า3 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว
ตั้งแต่หึงบ่
อืม
โอ้
ก็เห็นมันอยู่แบบนี้แหละ
นาเดว่า ป้าเอ๋ว่างูอยู่ห้องน้ำค่อยมันบ่
อืมเพราะว่ามันกับแก้ครบมันแล้วมันข้างกระดางมัน
จากสงสัยเขาสู้เดี๋ยวมาละมันนี่นะเนาะ
อืม
ค่ะ FC ทุกท่านนะคะโปรดดูนะคะว่ามันคือเลขอะไรนะคะท่านผู้ชมนะคะดูนะคะว่ามันคือเลขอะไรนะคะป้าดาบอกว่า3 ชั่วโมงผ่านไปก็ยังไม่ติงไม่หนิงนะคะทั้งสองเลยทั้งตุ๊กแกทั้งงูเขียวนะคะอยู่แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวย่าจะพิสูจน์ดูนะคะว่ามันให้ย่าถ่ายก่อนนะคะเดี๋ยวย่าจะเอาไม้มาเขี่ยเขี่ยดูนะคะให้งูมันไปนะคะพอดีมันรัดตุ๊กแกไว้อยู่ ค่ะยังรัดตุ๊กแกไว้อยู่ ค่ะย่าเชื่อว่า งูนี่ไม่เป็นไรแต่ตุ๊กแกนี่ไม่แน่นะคะ เพราะว่ามันนิ่งมากเลยตุ๊กแกมันจะดิ้นค่ะว่างูมันจะรัดนะคะรัดไว้แต่ว่า มันเราก็จะช่วยออกก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้มัน ยังรัดกันอยู่นะคะ FC เนาะนะคะย่ามาดูบอกว่า3 ชั่วโมงแล้วป้าดาบอกว่าเป็นลักษณะนี้นะคะก็ พิจารณาดูเอานะคะว่าเลขนะคะมันคือเลขอะไรนะคะเจอนะคะงูเขียวบ้านสีชมพูนะคะ ค่ะบ้านสีชมพูป้าดาไปไหนมา จะไปเพลือมา น้ำของป้าดานะใส่แล้วน้ำค่อยนะคุ้นคุณ เอาไม้มาดู ไปซิเลยแล้ว ป้าดา เอาไม้มาเข่ดูมันออกนะ ป้าดา ไปแล้วบ่ โอ้ตุ๊กแกบ้านสีชมพูทำไมเยอะจังเลย นี่ตัวนี้อีก ทำไมบ้านสีชมพูทำไมเยอะจังเลยตุ๊กแก โอ้ตัวนี้อีก ใหญ่เลยตัวนี้ก็ใหญ่นะคะโพะเมะเลยนี่ ดูดูดู ดูนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวย่าจะพิสูจน์ดูนะคะว่าเอาไม้เขี่ยๆแล้วมันจะไปทางไหนนะคะท่านผู้ชม โอ้ยังไม่ได้เป็นอะไรนะ ไม่เป็นอะไรนะคะงูเขียวมันยังตีงได้อยู่ มันไม่เป็นอะไรมันไม่ได้เป็นอะไรแต่มันไม่ออก เฉยๆ อ่ะ ออกไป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  ไป ตัวยาวประมาณ 1 เมตรนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไม่ใช่ตัวเล็กนะคะ ตัวยาวมาก พิสูจน์เลยว่า มัวนะพี่น้อง กล้องค่อยมัว ค่ะมันก็จะเลื้อยนะคะ เดี๋ยวย่าจะไป เอาออกก่อนนะคะ เอาไม้ไปเขี่ยออกก่อนเนาะช่วยก่อน ให้งูเขียวออกจากตุ๊กแกก่อนนะคะ ที่ห้องน้ำ ไม้เขี่ยออกก่อนนะคะ น้องนาเดียจะเข้าห้องน้ำไม่ได้ มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมมาแล้ว มาแล้ว ไปแล้วนะคะ ช่วยตุ๊กแกแล้ว ตุ๊กแกไปแล้วนะคะงู โอ้ ไปอ่ะไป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 โชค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 อ่ะไปไปไปโชคโชคเด้อ โชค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 อ่ะไปโชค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  โชคโชคอ่ะไป ทางใครทางมัน เด้อโชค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  โชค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  โชค โอ้โชคโชค เอาออกจากตุ๊กแกแล้วนะคะ ไปแล้ว ค่ะเขียวนะคะ งูเขียว โชคโชคไปแล้ว ลอยน้ำไปแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเหมือนเดิม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาขึ้นมาคือเหมือนเดิม ค่ะขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะอ่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ช่วยงูออกจากตุ๊กแกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ